ทำยังไงดีเมื่อเราเจอแฟนเก่ามาพร้อมกับคนอื่น ถ้าคุณไม่เคยต้องเจอ นั่นถือเป็นโชคดีของคุณ แต่ถ้าคุณเจอ มันก็เป็นอะไรที่ ที่ดีอีกแบบแล้วกันนะครับทำให้จิตใจเรากล้าแข็ง ผมเชื่อว่า ไม่ว่าคุณจะจบเหตุการณ์นั้นอย่างไรก็ตามคุณมีเหตุผลอยู่ในใจแล้วว่าเรื่องของคุณมันจบอย่างไร แม้ว่าคุณจะอยากคืนดีหรือแม้ว่าคุณเป็นคนผิดเองไม่อยากคืนดีหรือว่าเขาเป็นคนไปอะไรก็ตามนะคุณมีเหตุผลอยู่ในใจแล้ว ดังนั้น จริงๆเรื่องนี้ การที่คุณจะมาเจอเขาอีกครั้งหนึ่งนะ มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับเราเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่ต้นเพราะเรามีเหตุผล ในการที่เราเลิกกันถูกต้องไหมครับ อ่าเรารู้อยู่อยู่แก่ใจแล้วแหละว่าเขามีคนอื่นหรือเรามีคนอื่นแต่เราอาจจะตั้งหลักไม่ทันจริงๆนะครับดังนั้น เมื่อเจอนะฮะหนึ่ง เลี่ยงได้จงเลี่ยง เห็นไกลๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บไกลๆปุ๊บปุ๊บเลี่ยงได้จงเลี่ยงซะนะฮะ แต่ สองนะฮะ อย่าทิ้งความมั่นใจของตัวเอง นะฮะ จงมั่นใจถ้าจะเจอก็เจอนะฮะ ถ้าจะเจอจงคุยธรรมดาถ้าต้องเจอถ้าเขาทักจงคุยธรรมดา อย่าคุยด้วยความเจ็บใจไม่ว่าไม่ว่าเขาจะมีใครมานะหรือคุณมีใครมาด้วยนะหรือมีทั้งคู่เดินมานะ อย่าคุยด้วยอารมณ์เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ คนที่เดินมากับคุณเขารู้สึกได้ หรือ หรือเขาก็รู้สึกคนที่เดินมากับเขาก็รู้สึกนะอย่าใช้อารมณ์นะฮะคุยธรรมดานะครับทักทายธรรมดา แล้วก็ไม่ต้องแบบเหมือนประชดกันนะฮะ ข้อสามนะ หากเขามากับคนอื่น คุณจงต้องรู้ว่า ของใหม่ใช่ว่าดีกว่าของเก่าเสมอไป เพราะคนเราไม่เหมือนกัน ดังนั้นมาเปรียบเปรียบเทียบกับเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะที่จะเปรียบเทียบตัวเรากับใครและการที่เราไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครมันก็เหมือนกับเราเป็นคนที่ขาดความมั่นใจ ดังนั้นมันขัดที่ผมบอกเราจึง พยายามอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับและสิ่งสำคัญก็คือว่านะอีกข้อหนึ่งนะ การที่เขามีคนอื่นก่อนเรา ไม่ได้แปลว่า เขาชนะเรา การที่คนอื่นมีมีใครสักคนหนึ่งไปก่อนหน้าที่เราจะทำใจได้ ไม่ใช่เรื่องว่าแข่งกันชนะหรือว่าแย่นะ ไม่มีแพ้ไม่มีชนะเพราะว่า คุณอย่าบอกเอ่อคุณอย่าลืมนะว่า เขาก็มีสิทธิ์มีคนอื่นถูกต้องไหมครับแล้ว แล้วจริงๆแล้วว่าบางทีไอ้คนที่มีก่อนน่ะ มันก็เป็นไปได้ที่มันจะเลิกกันก่อนเราซะด้วยซ้ำเพราะการที่เราอาจจะมีใครโดยการตัดสินใจที่เร็ว มันก็นำพามาซึ่งการเขาเรียกว่าอะไรนะการประมาทอ่ะการที่มองข้ามอะไรไปบางอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วนอ่ะโดยไม่ใช้เวลาในการตัดสินดังนั้นบางครั้งการที่เขามีคนอื่นไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่คุณจะต้องมาตัดสินว่าเขาเหนือกว่าคุณนะฮะดังนั้น ทำใจได้ก็จงทำใจกับเรื่องนี้ซะนะฮะเราเข้าใจกับมันเรายอมรับมันนะฮะ สุดท้ายเนี่ย ความมั่นใจมาและอย่าลืมเหตุผลทำไมคุณถึงเลิกกับเขา คุณต้องจดจำเหตุผลให้ได้นะครับเอออย่าเปรียบเทียบตัวเอง แล้วก็นะครับระลึกไว้ยอมรับมันนะครับคนเราไม่จำเป็นต้องเข้ากันได้เสมอไป ครับ นะฮะยอมรับมันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยอมรับมันแม้ว่าคุณจะทำงานที่เดียวกับเขาก็ตามคุณทำตามหน้าที่ดังนั้น สุดท้ายแล้วพอเราเปิดใจที่จะรับมันเราจะทำใจกับเรื่องนี้ได้ครับพบกันอีกครั้งกับ Live to Love คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งจ้ะอู้